กลับเข้าสู่รายการก้าวทันตลาดทุนช่วงตอบคำถามหุ้นนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ตอบคำถามหุ้นค่ะแต่ว่าจะทำให้คุณผู้ชมนั้นเข้าใจในเรื่องของการลงทุนมากยิ่งขึ้นพอพูดถึงเรื่องของการลงทุนในหุ้นหลายคนมองนะคะว่าทำให้เรานั้นสามารถลงทุนในธุรกิจได้หลากหลายธุรกิจเลยโดยที่ไม่ต้องลงทุนทำจริงๆแต่ว่ามีนักลงทุนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเป็นนักลงทุนกลุ่มนี้แล้วจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนนั่นก็คือนักลงทุนแบบ วี ไอ นั่นเองเกิดคำถามขึ้นนะคะว่าแล้วจะเป็น วี ไอ แบบไหนล่ะถึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนวันนี้มีข้อมูลนี้มาฝากคุณผู้ชมนะคะจากงานสัมมนาเส้นทาง วี ไอ สไตล์กูรูไปติดตามกันว่าในมุมมองของคุณกวีชูกิจเกษมและคุณพิชัยจาวลานะคะก็จะมีมุมมองอย่างไรที่จะเป็น วี ไอ ได้อย่างสมบูรณ์แบบไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
การลงทุนเพื่อลงทุนในธุรกิจกิจการนั้นจริงๆก็ลงแล้วลืมไม่ใช่ลืม
ลงแล้วลืม
<laughs> ต้องตามผลประกอบการทุกไตรมาส
อ่าอ่า
แต่สิ่งที่ดีของการลงทุนแบบนี้เนี่ยคือเราลงทุนเพื่อ เพื่อกิจการนั้นๆตลาดหุ้นมีคนเคยถามผมว่าตลาดหุ้นคืออะไร
ค่ะ
ใครอ่านหนังสือของผมจะก็จะรู้คำตอบตลาดหุ้นของผมเนี่ยผมผมมองว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกชนิดหนึ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแต่ไม่ได้ถูกจดไว้ในไว้ในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก มันเป็นตลาดที่อนุญาตให้เราสามารถลงทุนธุรกิจได้เองโดยที่ไม่ต้องไปทำธุรกิจเอง มันสามารถเป็นเป็นเป็นตลาดที่สามารถที่จะให้เราลงทุนธุรกิจได้หลายอย่างโดยที่เราไม่ต้องไปทำงานเองแล้วลงทุนได้หลายอย่างคุณเปิดธุรกิจส่วนตัวถามจริงๆเปิดได้สักกี่อย่าง
ค่ะ
ถูกไหม
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
เออผมเปิดร้านตัดผมไม่ได้เพราะผมไม่มีผม มันเป็นพรีเซนเตอร์ตัวเองไม่ได้จะไปเรียนตัดผมก็ไม่ให้เรียนบอกเรียนไปทำไมมีไม่มีผมให้ตัดนะฮะแต่แต่ถ้าผมเปิดร้านตัดผมผมจะเปิดร้านทำฟันอีกไหมผมจะเปิดร้าน คลินิกหมออะไรอีกไหมผมจะเปิดเสริมความงามต่อไหมผมจะอะไรคือมันจะเยอะเกินไปไหมแต่ถ้าผมลงทุนในตลาดหุ้นผมสามารถที่จะลงทุนได้ตลอดถ้าผมถ้าผมเน้นว่าผมลงทุนเพื่อที่จะเป็นเจ้าของกิจการจริงๆนั่นคือคำว่า value investor เมื่อใดก็ตามที่คุณเป็นเจ้าของกิจการถามหน่อยว่าคุณคิดจะขายกิจการของคุณทิ้งไหมครับ คุณทำกิจการของพวกคุณขึ้นมาเนี่ยคิดที่จะขายไหมครับถ้ามีลูกมีหลาน
เอาถ้าให้ราคา ถ้าให้ให้ราคาดีก็ไม่แน่นะ
อ่ะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าจริงๆในใจของคนที่ทำธุรกิจขึ้นมานะเขาจะไม่คิดจะขายอันนี้พูดจริงๆถ้ามันเจริญรุ่งเรืองอยากจะให้ลูกอยากจะให้หลานทำต่อด้วยให้ไปเรียนสายวิชาที่เกี่ยวข้องมาทำธุรกิจของพ่อแม่ต่อไป
ใช่ ค่ะ
นั่นคือการลงทุนสไตล์ value investor จริงๆคือลงทุนแล้วถ้ากิจการยังไม่เปลี่ยนพื้นฐานเราก็จะลงทุนของเราไปเรื่อยๆเป็นกิจการของเรา
คือลงทุนให้เหมือนว่ามันเป็นกิจการของเรา ถูกไหมฮะ
แล้วลงทุนได้หลายธุรกิจดีกว่าภรรยานะครับลงทุนครั้งเดียวแล้วเปลี่ยนไม่ได้
อืม อ๋อภรรยานี่เปลี่ยนได้
เปลี่ยนภรรยาเปลี่ยนไม่ได้ฮะ
อ่า
ภรรยาเปลี่ยนไม่ได้แต่หุ้นเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมถ้าไม่ชอบได้แต่ภรรยาไม่ชอบเปลี่ยนได้ไหม
อืมไม่ได้ค่ะไม่ได้
ได้ตาย ไม่ตายก็กุด สองอย่าง
อันอันนี้คือนิยาม
นะฮะ อันนี้คือนี่คือนี่คือนิยามง่ายๆของคนที่เป็น
ค่ะ
value investor นะครับแล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณค้นพบว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่คุณต้องการ แล้วเวลาคุณวิเคราะห์เนี่ยเอาง่ายๆฮะว่า บริษัทเนี้ย เอาอย่าเพิ่งลงรายละเอียดนะเอากว้างๆก่อนบริษัทเนี้ยมันจะอยู่ ต่อไปอีกสักสามสิบปีข้างหน้าไหม คือคือดูเผินๆนะว่าบริษัทนี้จะอยู่ต่อไปได้อีกสามสิบปีข้างหน้าไหมอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลกรุงเทพ
อือหือ
คุณคิดว่าโรงพยาบาลกรุงเทพจะอยู่ต่อไปได้อีกสามสิบปีข้างหน้าไหม
อืม
อ่ะอันนี้คุณไม่ต้องตอบผมนะคิดเองในใจ K-Bank <laughs> ผมมาจากกสิกรไทย
ใกล้ตัวแล้วนะ
คุณคิดว่า K-Bank จะอยู่ต่อไปได้อีกสามสิบปีข้างหน้าไหมอ่าอันนี้ก็เป็นคุณก็ต้องไปคิดเอานะฮะอ่าหรือคุณจะเอาเอาหุ้นแบบ
อ่า
เอ เจ ดี หุ้นอะไรรู้จักไหม รู้จัก เอ เจ ดี ไหมฮะรู้จักเพราะกำลังเมามันอยู่ กำลังมันกันอยู่กำลังอยู่ในไลน์ใช่
กำลังอยู่ในไลน์
เอ จี ดี คนที่เล่นจริงๆถามเถอะรู้ไหมทำธุรกิจอะไรอะนะ นึกว่าทำ เอ จี ดิส เป็นพระเอกตัวจริง ทำอะไร จะอยู่ต่อได้อีกสามสิบปีไหมอันนั้นคือสิ่งที่คุณคุณต้องไปคิดปูนซีเมนต์ไทยปตท นะครับ โรงแรมอะไรทั้งหลายแห่งเนี่ยพวกนี้ถ้าคุณคิดว่ามันอยู่สามสิบปีได้เนี่ย
อือหือ
มันก็มันก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ว่าเออมันก็น่าจะเป็นธุรกิจที่ดีนะครับอันนี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งคือเลือกบริษัทที่ดีอันนั้นอย่ายังไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวลงรายละเอียดข้างหลังอันที่สองที่เป็นองค์ประกอบจริงๆก็คือว่าถ้าคุณจะเป็น
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
value investor จริงๆมันไม่ใช่แค่เลือกบริษัทที่ดีแต่คุณต้องลงทุนในราคาที่ถูกด้วย บางคนเนี่ยเลือกบริษัทดีแต่ให้มาซื้อวันนี้แพงเกินไป
อือหือ
คุณต้องเลือกช่วงที่มันเป็น summer sale
ค่ะ
midnight sale เมื่อกี้นี้ผมลงไปข้างล่างแล้วผมเห็นกราฟ Set Index แล้วก็บอกว่าสิบสองถ้าคุณลงทุนยี่สิบปีขึ้นไปกำไรแน่นอนสำหรับตลาดหุ้น ผมบอกนิดนึงนะครับถ้าคุณลงทุนในช่วงพีคเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดเนี่ย
ไม่กำไร
เฮ้ยมันจะไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยนะเว้ยวันนี้แต่
เออ
แต่มันก็จะรอจะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในอนาคตนะครับถ้าคุณเชื่อว่ายี่สิบปีแน่นอนเนี่ยปีนั้นปีสองพันเดี๋ยวก่อนนะปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
เอ่อหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดสองพันห้าร้อยสี่สิบ
สองศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นสองศูนย์หนึ่งเจ็ด จะต้องมี new high
อือหือ
ถึงจะได้กำไรแน่นอนถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เห็น new high แน่ๆ
อือหือ
ภายในอีกสองปีข้างหน้าใช่ป่ะเราจะได้เห็นถ้าตามสถิตินะเราจะได้เห็น new high เพื่อจะให้ได้กำไรกันยี่สิบปีแต่คุณสังเกตไหมครับว่าตลาดหุ้นมันผันผวนสูงมากมันมีช่วงราคาที่ขึ้นไปเยอะช่วงราคาที่ขึ้นไปเยอะเนี่ยก็คือช่วงเวลาที่นักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นที่ไม่ใช่ วี ไอ เป็นอะไรก็ไม่รู้เกิดความโลภ แล้วดันราคาหุ้นขึ้นไปแต่เมื่อไรก็ตามนักลงทุนอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่
อือหือ
วี ไอ เกิดความกลัวราคาหุ้นมันก็จะลงมาโดยไม่มีเหตุผลทั้งที่จริงๆพื้นฐานไม่เปลี่ยนเช่นตอนซับไพรม์เนี่ยกำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยยังกำไรแต่ทำไมกำไรดีขึ้นด้วยนะบางบริษัทแต่ราคาลงมา
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยนั่นมันคือโอกาสน้ำท่วมกำไรขาดทุนปีเดียว คือมันลงมาเพราะน้ำท่วมอย่างเดียวนั่นคือโอกาสในการที่คุณจะได้ซื้อของถูกตอนน้ำท่วมแต่ตอนนั้นทุกคนกลัวกันหมดกลัวน้ำท่วมกลัวต้องจะน้ำท่วมบ้านตัวเอง
แต่ทุกคนกลัวกันหมดนะช่วงนั้น อ่า
คือต้องคอยประเด็นหรือคือมันเกิดความ
อันนั้นประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองคือมันจะท่วมยาวท่วมนาน
มันจะท่วมเออ ซึ่งมันมันเป็นไปไม่ได้ในแง่ของวิกฤตธรรมชาติน้ำไหลมามันก็ต้องไหลไป
อ่า
วันนั้นใครกล้าที่จะซื้อหุ้นกลุ่มประกันภัยคุณก็จะได้หุ้นกลุ่มประกันภัยในราคาถูกเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าคุณเจอวิกฤตอะไรขึ้นมาตั้งสตินิดนึงแล้วคุณจะได้ของในราคาที่ถูกลง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพสองอันก็คือคุณเป็น วี ไอ ลงทุนระยะยาวรวมเน้นเป็นเจ้าของกิจการเลือกบริษัทที่สามารถที่จะอยู่ได้อันที่สองคือเลือกซื้อในราคาที่ถูกเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันในช่วงที่สอง
อือหือ ค่ะ อ่าค่ะพอเมื่อสักครู่นี้คุณกวีพอพูดถึงความกลัวก็ดิฉันก็เลยนึกถึงอันนี้นะคะเพราะว่าเขามีหนังสือเตรียมมาด้วยเตรียมมาด้วย
แล้ว
รวยหุ้นด้วยระบบผลประโยชน์หรือ วี ไอ พี่วีบอกเอ๊ะทำไมของผมหายไปไหน
แล้วของ ของแล้วของผมไม่เอามา
เอาก็พี่ไม่ส่งมาให้ฟรีเนี่ย
โอ้โห
นี่คุณพี่ชายก็ส่งให้อ่านฟรี
อันนี้นี่คุณเล่นโปรโมชั่นก่อนเลยนะเนี่ย คุณเป็นนักการตลาดที่แบบเก่งมากเลยอ่ะ ผมผมแพ้เลยอ่ะนี่นักธุรกิจเขาอย่างนี้ฮะนักธุรกิจ
เอ๊ะแล้ว
คุณคุณดาวช่วย
นั่งอ่านมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ช่วยช่วยแก้แทนผมหน่อย
<laughs> จริงๆแล้วคุณพิชัยส่งมาให้อ่านพอสมควรแล้วนะคะก็นั่งอ่านนึกถึงตรงนี้มาเลยว่าด้วยระบบผลประโยชน์หรือ
อ่า
วี ไอ เอ๊ะระบบผลประโยชน์ระบบผลประโยชน์นี่คือเท่าที่เคยคุยกับคุณพิชัยก็คือทุกคนเนี่ยคือพยายามหาเหตุผลเหมือนเหมือนเหมือนที่คุณกวีบอกว่ากลัวกันหมดในช่วงเวลานั้นมันคล้ายๆกันไหมคะกับสไตล์ของ วี ไอ ก็คือจะลงทุนในช่วงที่คนเขากลัวกันหมดแต่เราจะกล้าที่จะลงทุน ระบบผลประโยชน์คืออะไร
ในส่วน ในในส่วนนี้คล้ายในส่วนนี้คือใช่เลยเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เราอะไม่เข้าใจจริงๆว่าเมื่อไหร่คือช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัว
ค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงนี้มากกว่าพอมันเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าเวลาคนส่วนใหญ่กลัวเราก็จะกลัวไปด้วย
อือหือ
แล้วก็ในช่วงเวลาแบบนั้นน่ะเราจะหาเหตุผลที่ชี้ว่าควรจะซื้อไม่เจอ แล้วคนเรายึดติดกับเหตุผลข้อเท็จจริงตัวเลขต่างๆซึ่งมันจะไม่มีอยู่ในช่วงเวลาแบบนั้น
อือฮะ
ถ้ามันมีอยู่คนก็จะไม่กลัวถูกไหมฮะคนก็จะมีความหวัง
ค่ะ คือพอกลัวแล้วอารมณ์มันมาหมดเลยมันคืออารมณ์มันมากกว่าเหตุผล
ใช่คือไม่เชิงอารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคือ
ใช่ไหมฮะ
ในความเป็นมนุษย์ปุถุชนเราเนี่ยเราจะยึดติดกับการคิดด้วยระบบเหตุผลคือ ตามตัวเลขตามปัจจัยพื้นฐานตามเศรษฐกิจตามสถานการณ์ทุกอย่างตามประสบการณ์ทุกอย่างนะ แต่ผมกำลังจะบอกว่าในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวนะทุกอย่างจะไม่ดีหมดเลย พอทุกอย่างจะไม่ดีหมดเลยไม่ว่าเราจะดูอะไรก็ตามนะทุกอย่างเรารู้สึกว่ามันไม่ดีเราก็จะไม่กล้าซื้อไงเราก็จะกลัวไป
ค่ะ คือเราไม่กล้าสวน
ไม่กล้าไม่กล้า
ไม่กล้าจะสวนไปเพราะมันกำลังไม่ดี
จริงๆต้องซื้อในเวลาแบบนั้นแต่ว่าเราอ่ะจะไม่รู้ไงคือเราไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวคืออะไรเราคิดว่าช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวก็คือเวลาหุ้นตกแรงๆมั้งอาจจะหุ้นตกห้าสิบจุดร้อยจุดแล้วเราก็ตีความว่าช่วงนั้นมั้งเป็นช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวแล้วเราเข้าไปสวนตลาดบางทีเราถึงรู้สึกว่า
ค่ะ
สวนตลาดในจังหวะที่ มันก็ลงอีกอ่ะหรือบางทีเราคิดว่าเราขายแพงแล้วมันก็แพงขึ้นอีกนั่นแปลว่าวิธีคิดเราอ่ะใช่แล้วล่ะแต่เราจับจุดไม่ถูก
อืม
เราตีความไม่ถูกว่าช่วงเวลาที่คนเลิศ มากไปกว่านั้นนะคือวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ไม่อธิบายด้วยเขาก็พูดลอยๆว่าให้ซื้อในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวให้ขายในเวลาที่คนส่วนใหญ่กล้าแต่ว่า
อืม
detail ทั้งหมดอ่ะเขาก็ไม่ได้อธิบายเพราะฉะนั้นการจัดลำดับ factor ของของความสำเร็จของ วี ไอ อ่ะเดี๋ยวผมจะโยงเข้ามา วี ไอ ก่อนว่า
อืม
factor ของความสำเร็จของ วี ไอ อ่ะมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใช่ไหมครับ เราดูผิวเผินนะเหมือนกับว่าเอ่อ มันเราไม่แน่ใจว่าข้อไหนสำคัญมากกว่ากันแล้วเราก็จะไปโฟกัสตรงข้อที่สำคัญที่สุดก็คือการเลือกตัวหุ้นกับราคาเท่าไหร่
ค่ะ
มากกว่าในข้อที่ว่าให้ซื้อในเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวหรือหลักการอื่นๆต่างๆนะพอเราไปโฟกัสตรงนี้แล้วมันเกิดคำถามขึ้นมาว่าการหาหุ้นที่ดีในราคาที่เหมาะสมมันยากขนาดนั้นเลยเหรอทำไม วี ไอ ถึงมีน้อยมาก
อืม ตอนนี้ วี ไอ มีเยอะแล้วนะคะ
เริ่มมีเยอะแต่ว่า วีไอที่
แต่มันจะมีเอ๊ะจริงหรือเปล่า <laughs> หรือว่าที่จริงเป็นตัวปลอมไหม
ครับครับ ใช่คือคุณกวีเมื่อกี้ส่ายหัวนิดนึงผมแอบเห็นแสดงว่าคุณกวีก็รู้สึกว่า วี ไอ จริงๆมีไม่เยอะ
อ่าฮะ
จริงๆนะที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยจริงๆเนี่ยเพราะว่า สองข้อนี้นะผมไม่ได้บอกว่าไม่สำคัญสำคัญสำคัญมากแต่ว่า บางทีอ่ะ ไม่ได้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดผมพูดอย่างนั้นการจัดลำดับความสำคัญอ่ะมันมีประเด็นอื่นๆที่สำคัญเป็นเรื่องของ อี คิว ที่จะทำให้คนนั้นน่ะเป็น วี ไอ ที่ประสบความสำเร็จหรือเปล่า
อื
เป็นเรื่องของ อีคิว
ม
เป็นเรื่องของข้อที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ก็อธิบายเหมือนกันนะในเรื่องคนส่วนใหญ่กล้าคนส่วนใหญ่กลัวผมพูดอย่างนี้
ค่ะ มันมันไม่ใช่ว่าไปดูงบการเงิน
คือคือผมพูด
อย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมซื้อจังหวะในที่ถูกของ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คืออย่างนี้อ่ะผมผมเป็นนักธุรกิจนะ ผมทำธุรกิจของผมเองผมรู้ทุก factor อะไรที่จะทำให้ธุรกิจผมประสบความสำเร็จหรือไม่แต่ผมก็อ่านงบการเงินไม่เป็นนะไม่เก่งอ่านได้คร่าวๆแล้วผมก็ไม่ถนัดที่จะวิเคราะห์งบการเงินของธุรกิจคนอื่นผมไม่มีเวลาด้วย
อือหือ
แต่ถามว่าอันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้ผมไม่มีทางรวยจาก วี ไอ หรือเปล่า ไม่ใช่เพราะว่าเราสามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ ให้นักวิเคราะห์เก่งๆให้คนที่เขามีความรู้มากๆช่วยบอกเราก็ได้เอ้ยช่วยหน่อยผมอยากได้หุ้นดีในราคาเหมาะสมใช่ไหมในฐานะที่เราเป็นลูกค้าเราก็ได้มาละ
อือหือ
แต่ถ้ามันง่ายอย่างนั้นทำไม วี ไอ ถึงมีน้อยอยู่ดีเพราะว่า
อืม
เราเราบอกแล้วนะว่าประเด็นตรงเนี้ยไม่ยากเกินไปไม่ยากเกินไปนะแล้วต่อให้เราไม่เป็นเราก็มีวิธีที่จะได้มาเหมือนนักธุรกิจอะนักธุรกิจเขาไม่ได้ทำอะไรเองทุกอย่างนะคนที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในโลกในประเทศสังเกตดูเขาทำอะไรอะเขาใช้ทีมทำตัวเขาเองเขาอยากรู้อะไรเขาก็ให้ทีมของเขาเนี่ยเป็นผู้หาคำตอบให้เขาแต่เขาไม่ได้ทำเอง
อือฮึ ค่ะ
เหมือนกันผมถึงบอกว่าสองข้อเนี่ย เป็นข้อที่สำคัญมากแต่ไม่สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดคือเรื่องของ อี คิว ที่จะทำให้เราเป็น วี ไอ หรือเปล่า เป็นการต่อสู้กับใจตัวเองล้วนๆเป็นการต่อสู้กับสิ่งที่เมื่อกี้คุณดาวเกริ่นนั่นแหละว่าให้ซื้อในเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวนั่นแหละผมจะไล่มาเลยนะหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ว่า factor สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ วี ไอ มีอะไรบ้างแล้วก็เป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลย
อือฮึ ค่ะ
หนึ่งก็คือเราต้องเข้าใจว่าช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวคืออะไรแล้วเราถึงจะซื้อในเวลานั้นได้
อือฮึ
เราถึงจะได้หุ้นดีในราคาที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งการซื้อในเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวผมบอกแล้วว่ามันไม่ง่ายมันฟังเหมือนง่ายแต่ถ้าง่ายทุกคนก็คงซื้อในเวลาที่มีวิกฤตแล้วก็มีกำไรหมด
อะไรที่มันจะเป็นการวัดว่าเฮ้ยความกลัวมันถึงที่สุดแล้ว
ใช่ตรงนั้นเดี๋ยวเรามาเรามาแยกแยะรายละเอียดให้ฟังอันนั้นจะเข้าทฤษฎีระบบผลประโยชน์อันนั้นเดี๋ยวผมจะแยกแยะให้ฟังว่าเมื่อไหร่ความกลัวถึงที่สุดละแต่สมมุติว่า
เออ ค่ะ
เราตีคร่าวๆกันแล้วกันนะช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวเนี่ยคือช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูไม่ดีเหตุผลดูไม่ดี ความรู้สึกเราจะไม่อยากซื้อไปด้วยแล้วเราต้องสู้กับใจตัวเองตรงนั้นให้ชนะก่อน ว่าช่วงเวลาแบบนี้แหละเราต้องซื้อแล้วนะแต่จะผิดพลาดคลาดเคลื่อนยืดหยุ่นเรื่องเวลาและราคาไม่เป็นไรนะครับหนึ่งแล้วนะเราต้อง ผ่านขั้นตอนที่หนึ่งคือสู้กับใจตัวเองตรงนี้สองก็คือเรายังต้องรอได้อีก เวลาเราไปซื้อหุ้นดีๆเนี่ยอย่างเช่นหุ้นค้าปลีกยกตัวอย่างหุ้นค้าปลีก ที่ราคาขึ้นมาอย่างมโหฬารช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหุ้นที่ดีมาตั้งแต่ก่อนวิกฤตเศรษฐกิจแล้วนะเพราะตอนนั้นเทรนด์ของแมคโครโลตัส
อืม
บิ๊กซีหรือคาฟูเข้ามาแล้วแล้วเป็นเทรนด์ที่เติบโตชัดเจนแต่ถามว่าทำไมคนถึงไม่ได้มีหุ้นเหล่านั้นอยู่ในมือมาตั้งนานละ
modern trade ทั้งหลายเนี่ยเข้ามา อืม
ก็เพราะข้อนี้แหละรอไม่ได้เพราะว่าหุ้นที่ดีๆที่เราซื้อบางทีมันไม่ขึ้น แล้วก็หุ้นที่ขึ้นคืออะไรครับคือหุ้นไฟแนนซ์คือหุ้นแบงก์เนี่ยจะเข้าประเด็นที่เมื่อกี้ผมเสริมที่คุณกวีนิดนึงที่คุณกวีบอกว่าถ้าถึง
อ่า
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมื่อไหร่เราจะหลุด เราจะหลุดจากที่เราขาดทุนมาปี สี่สิบไม่หลุดหรอกเพราะตอนนั้นน่ะเราไปซื้อไฟแนนซ์
ทำสถิติ อืม
เราไปซื้อเราไปซื้อตัวอะไรไม่รู้ซึ่งต่อให้หุ้นขึ้นไป สองพัน น่ะเราก็ไม่ได้ทุนคืนแล้ว